ใจนางขออยากคอยนำไอ้ละเบ้าพี่สายได้ อีดีได้คนงามเอ้ย ได้คนงามนา เอาโยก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  โยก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  สายเอ้ยไอ้ผู้แดงละนอนางเสือ เบาคนงามเอ้ยหน้าคนได้อายคือว่าของน้อง โอ้ยเมื่อเป็นเคยละนอแม่ดอกทางบ้านเพิ่นเซินกะใจได้ ได้บ่ละเมื่อน้ำน้องบ่ เมื่อน้ำน้องบ่ โยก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  โยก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  สายเอ๋ยน้องเป็นคนละนอกำแดง บอกคนงามเอ๋ยอายบ่แลละแม่นเลี้ยวเพิ่นได้ โอ้ยคันยามฝนละถึกแต่น้ำยามแล้งน้องถึกแต่ลมได้ ละอกละหัวใจน้องนา เหลือใจน้องดีเอาโยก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  โยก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  อะขอบใจเด้อ สายเอ๋ยน้องนี่เมื่อละใส่นางลา ลาเลยเอ๋ยบ่มานฟ้าละแม่นนำคนได้ โอ้ยคันยำฝนละถึกแต่น้ำยามแล่งน้องถึกแต่ลมได้ ละอกละหัวใจน้องนา เหลือใจน้องดี โยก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  โยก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  สายเอ๋ยคันในเมื่อละนอน้ำนอง เบาคนงามเอ๋ย ทางบ้านเพิ่นเตือนกาใจได้ โอ้ยคันบ่อยากละนอขี้สางสิพาตาไปขี่เครื่องบินได้ ได้บ่ละเมื่อน้ำน้องบ่ เบาคนงามเอ๋ย
เอาสองสอดพี่น้องสองสอดเดี๋ยวเผาลง
ผู้บ่าวเมียปล่อยลอยมา อยากได้แนวไว้เทเดผู้บ่ คนคืออายหายากเด้อแถวเฮา มักใจเจ้าเด้ผู้บ่าวเมียปอย มาเห็นน้องหัวใจของใจขาด ว่างามแท้ลา เบิ่งหน้าตางามยอง ถืกใจแฮงบ่ผู้บ่าวเมียปอย ใจล่องลอยอยากหอมแก้มคนไข้ อีแม่อยู่พินละปานพระอินทร์มาโพด ต่างกันโพดกับผู้อยู่เฮือนต่างกันหลาย หลงทางเมือแม่นอีหลีบ่อาย ว่าอยากได้น้องสาวลาคนงาม ผู้บ่าวเมียปอย เมียเศร้าปอยเศร้าดา เมียเศร้าว่าไปมาจนคานทาง บ่กังวลอิหยังดอกอายคนงาม เมียเมื่อยตามเว้าแท้ แม่นบ่นอ
เอาขอเสียงผู้บ่าวเมียปอยนะเด้อ
อีแม่อยู่พินละปานพระอินทร์มาโพด ต่างกันโพดกับผู้อยู่เฮือนต่างกันหลาย หลงทางเมือแม่นอีหลีบ่สาย ว่าอยากได้น้องสาวลาคนงาม ผู้บ่าวเมียปอย เมียเศร้าปอยเศร้าดา เมียเศร้าว่าไปมาจนคานทาง บ่กังวลอิหยังดอกอายคนงาม เมียเมื่อยตามเว้าแท้ แม่นบ่นอ
เบิดแล้ว ขอบใจ เอาส่งแขก อาจารย์ตุ้ยส่งแขก ฮึบ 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 ชะ ชะ เอา ขอบใจหลายๆ ว่าอะไรน้ำใจ นี่แหละเพิ่นว่าสุขอยู่ฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนกินแล้วกะม่วน พี่น้องเฮาเอ๋ย ບັດນີ້ກະຂອບໃຈບັນດາທ່ານບັນດາແຂກ ຄົນມັກມ່ວນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງບ້ານໂຄກແລ້ງເຮົາ ປາຕິເທີ ບໍ່ທຳມະດາ ບໍ່ທຳມະດາ. ບັດນີ້ກໍຂອບໃຈທາງທີມງານເດຊາ ມິວສິກ ເພິ່ນມາຖ່າຍທຳໃນງານຄູ່ບ່າວສາວ ຫຼືວ່າສະຫຼະໂສດເຂົ້າສູ່ປະຕູວິວາ ມື້ນີ້ກໍເຕັມອີ່ມກັບອາຈານຕຸ້ຍ ໂຄດອາຈານສິນລະປິນ ຫຼືວ່າໂຄດອາຈານມືຄີບອດ ທົ່ວແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໃຫ້ຄວາມສຸກສັນ ໃຫ້ຄວາມເບີກບານມ່ວນຊື່ນແດ່ແຂກຜູ້ມີກຽດທຸກໂຕທຸກຕັ້ງໄດ້ສຸກສັນຫັນສາໃນງານນີ້. ຈັ່ງຊັ້ນເພື່ອບັນຍາກາດເວົ້າຫຼາຍມາຫຼາຍກະຢາຍ ຄືພີ່ອ້າຍຫົກຜານ້າສາວ ຈັກຮ້ອນຈັກໜາວ ຍັງ ຈັ່ງຊັ້ນເຂົ້າສູ່ລອບລຳວົງສາມັກຄີ ກຳລັງລຸກແຂ້ງລຸກຂາ ບັດນີ້ກະ